ที่นี่ม.อุบลนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่สำนักวิทยาบริการนะครับ กับอีกหนึ่งโครงการนะครับ นี่คือโครงการตู้ปันรักสำนักวิทย์ปันสุขนะครับ เป็นโครงการปฐมฤกษ์ต้อนรับนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เปิดภาคการศึกษานะครับ เริ่มต้น ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ จะไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการนะครับ ดร.ภาคภูมิสืบนุการนะครับ กับโครงการดีๆตรงนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับกิจกรรมหรือโครงการ ตู้ปันรักสำนักวิทยาบริการปันสุขนะครับก็เป็นโครงการที่ทางในส่วนของทางบุคลากรของทางสำนักวิทยาบริการได้เห็นถึงนะครับวิกฤตที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการระบาดของโรคไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับรวมถึงในเรื่องของสิ่งที่จะกระทบกับ บุคลากรรวมถึงตัวน้องๆนักศึกษานะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นทางสำนักวิทยาบริการเองก็มุ่งหวังที่จะช่วยบรรเทานะครับในเรื่องของความเดือดร้อนนะครับกับน้องๆนักศึกษาที่จะ เข้ามาณที่ตั้งนะครับหลังจาก กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่งในช่วงระหว่างนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ยังคงดำเนินการในรูปแบบของทางออนไลน์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้เองเราก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของ การ ปันนะครับในเรื่องของสิ่งของนะครับในเรื่องของอาหารขนมนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับไว้ที่ทางห้องสมุดของทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับเรากำหนดในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของของนะครับณตู้ที่ห้องสมุดนี้ครับตั้งแต่เช้านะครับ แปดจุดสามศูนย์ น นะครับจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับโดยที่ น้องๆนะครับที่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมนะครับในเรื่องของการรับหรือแบ่งปันนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้ที่ห้องสมุดนะครับหรือสำนักวิทยาบริการนะครับแล้วก็มาลงชื่อนะครับที่บริเวณทาง ห้องใกล้ๆกับห้องสมุดในส่วนของทางสำนักวิทยาบริการได้ครับทางสำนักวิทยาบริการนะครับ ยินดีนะครับที่จะ ให้ผู้ที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามาร่วมโครงการนะครับทั้งในเรื่องของการรับและก็การให้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของบุคลากรนะครับหรือประชาชนทั่วไปที่ประสงค์ที่จะนำสิ่งของนะครับเรื่องของขนมนมน้ำนะครับที่จะมาร่วมบริจาคสามารถติดต่อได้ที่ทางสำนักวิทยาบริการ ในเวลาราชการครับผม
อ่ะก็ขอเชิญชวนกันแล้วกันนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตู้ปันรักสำนักวิทย์ปันสุขในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวหลากหลายจะเกิดขึ้นที่นี่นะครับ กับความสุขที่สำนักวิทยาบริการนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการนะครับ ดร.ภาคภูมิสืบนุการนะครับ ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อยากขอบคุณ ที่โลกยังหมุนอยู่ และรับรู้ว่าเธอยังฝัน วันเวลาให้เรานั้นมาพบกัน ผ่านคืนผ่านวัน ผ่านเดือนเป็นเพื่อนคุ้นเคย ฝากความรัก ความคิดถึงให้เพื่อน อย่าลืมเลือนเพื่อนเอ่ยเคยฟัง
ก็ตื่นเต้นครับเปิดเทอมวันแรกมีตู้ปันสุขด้วยครับ
อืม
เผื่อหิวเผื่อไอ้ยังอะไรก็
เผื่อตังค์ไม่ตังค์ไม่หมด
มากินได้
ครับไหนได้อะไรกันบ้าง
ผมได้โออิชิครับ
ครับ
มาม่าค่ะอาหารญี่ปุ่น
ครับสำหรับน้องๆที่มาห้องสมุดนะครับ ก็จะมีตู้ปันสุขอยู่บริเวณมุมนี้สานักศึกษาม.อุบลสามารถมาใช้งานได้นะครับ สามารถมาทำสำหรับคนที่มีก็เอามา ใส่เพิ่มได้แต่สำหรับคนที่ขาดก็มาสามารถหยิบไป ใช้จะไปรับประทานได้ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นโครงการดีๆหนึ่งของมหาวิทยาลัยเรา
ชื่อกิตตะวันโหทองครับอยู่คณะนิติศาสตร์ครับ ก็รู้สึกว่าดีครับรู้สึกได้แบ่งปันแล้วก็ในช่วงที่เวลายากลำบากนะครับ
อืม อันนี้จะชวนเพื่อนมาไหมครับ
ชวนครับเดี๋ยวไปชวนเพื่อนที่คณะมา ดูกันเยอะๆครับ
อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย แม้สองตาเธอมองหาดาว แต่สองเท้ายังก้าวติดดิน อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน บทเพลงนี้ส่งความหวังดีมาด้วย อยู่ใกล้ไกล วันใดที่เธอได้ยิน อย่าสิ้นหวัง อย่าสิ้นกำลังใจ